สวัสดีครับอาจารย์ชาย
สวัสดีครับ
จะปรับจะกลับบ้านแล้วบ่
ครับ
โอ้รีบกลับเถอะ
ก็ มีธุระครับ
มีธุระ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
โอ้รีบกลับเถอะ เรากินลาบเป็ดก่อน
เย้มาซ้ำเติมผมอีกเลย
ฮะ
ไอ้คนยิ่ง
ได้แหมสัตว์บงสัตว์ปีกอ่ะ
คนยิ่งเจ็บอยู่ เฮ้ย
โอ้โอ้
ไม่เป็นไร โชคโชน
โอ้ช่างใหญ่มาครับนี่ครับ
กินไม่ได้เลยผมโดนไม่ได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็ดไก่นี่โดนไม่ได้เลยเลย
โอ้ผมกินหมดแล้วผมเป็นเนี่ยผมกินหมด
โอ้ เนี่ยสุดๆเลย
ดูครับ มาก็มาไม่ธรรมดาครับเอาล้อมาบริจาคให้ผมด้วย
เฮ้ยพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
จริง
เอามาให้ฟรีๆเลยนะ
ครับ
โอ้ยเชื่อหรอก
นี่ ไม่เชื่อยังไงนี่
เชื่อหรอก
ไม่กิ๊กเลย
ที่เนี่ยตอนเอามาเนี่ยเอามาให้ฟรี
ใช่
อืม
ถ้าพูดคำนี้ออกมาเชื่ออยู่
อืม สองพันยี่สิบ
แต่แต่แม็กรุ่นนี้มันสวยอยู่แล้วใส่กระโดดตู้เข้าเลยนะ
ของเสียท็อปสีดำเหรอ
สีดำเป็นสีนี้แหละ
แบบนี้เหรอ
แต
เอาไป่พ่น
เอาไปพ่นเพราะมันมันผมซื้อมือสองมาไง มันแล้วแต่เราได้มาแบบไหน
อันนี้ของมือเนาะมือสองบ่
มือสอง
อ๋อ
ปีสิบหก นี่ ดูไม่ยาก นี่
ไหน
ปีสิบหกสองเดือนสาม
อ๋อ อ๋อดูตรงนี้เอง
ครับ
เขาดูตรงนี้ วันนี้ก็
พรุ่งนี้เอาไปเปลี่ยนเลย
นี่
มาถึงก็
ยกแมลงใส่เลย
อืม
แยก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 มีน็อตมาครบ
ยกหัวซูเปอร์เกตเลย เดี๋ยวถอยมานี่เนาะพี่เนาะ
น็อตล้อ น็อต
อืม
เดี๋ยว
ถอยมานี่หน่อย
ฮะ
เปลี่ยนเลย
ครับผม
เปลี่ยนเลยแล้วนี่ เอาไว้ทำไม
อะไรอันนี้เอาใส่อะไรเอาใส่น้ำเหรอ
เอ๊ะเสียงอะไรร้อง
ใส่ ใส่ใส่ป๋องโซดา
ผมไม่ทายว่าเสียงอะไร
นี่มาไอ้โมเนี่ยมา ไหนวะ
วะ คือกบเลย <laughs> นี่ครับให้ดูเอให้ครับ เอเจ้าซูเปอร์เกต อ่า ไม่เย็นครับ อยู่ๆก็ไม่เย็นเลยอ่ะ ก็เลยให้พี่เก่งดูให้ครับ
ไอ้ฟองตี
มาถึงก็จัดการให้เลย เจอสาเหตุยังพี่
ตัวลิงเนี่ย
ฮะ ไหนโอลิง
เนี่ย
อ๋อ
มันเบนลาบ เนี่ย
อ๋อลิงมันรั่ว
ครับ อันนี้เปลี่ยนแล้ว
รู้ได้ไงว่ามันรั่วเอา
ก็มันแบนหมดแล้วอ่ะ
เอามันเบนมันก็ไม่รั่วก็มันก็เป็นไปได้
ครับ ผมไม่อยากจะเถียงเลยอ่ะ
มันแค่เบนเนาะมัน
ผมปวกไปเยอะ
นี่แหละ นี่
มันก็แค่เป็นนะมันไม่ได้ขาดนะ
เอาถ้ายางแบนทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ
อ่า ฮะ
ถ้ายางแบนทำไมไปไม่ได้
ไปได้ครับยางแบนก็ยังขี่ได้เลย
มีตั้งหลายล้อ
มีแต่ยางแตกอะขี่ไม่ได้
เดี๋ยว ขับเป็นสิบกิโล ยางแบน
เนี่ยอันนี้ของแท้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยของเก่าขาดแล้วแข็งโป๊ก
อ๋อ ในอันนี้นี่ของของที่ถอดออกมาใช่ไหม
ใช่
มันก็ยังไม่แข็งนะเนี่ยมันก็เหนียวเหนียวอยู่
มันแบนไงพอซื้อมันเล็ก
อ๋อมันหมดสภาพ
มันเล็ก
เราเช็ครู้ได้ไหมเช็คได้ไหมเช็คเช็คเช็คได้ไหม
นะ ก็อันนี้ก็คือเบื้องต้นเลยเห็นเป็นคราบน้ำมันไง
อ๋อเป็นคราบน้ำมัน
ครับ ดูด้วยสายตาสายตาเปล่าก่อน
แล้วเมื่อกี้พี่ได้ดูไหมว่าน้ำยาขาดไหม
ขาดขาด
ขาดเยอะไหม
เพราะว่าเกมขึ้นไม่เยอะ
อ๋อ
แอร์เนี่ยแปลกนะก่อนที่ว่ามันจะหมดสุดๆเนี่ยมันจะเป็นมันจะมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ว่ามันจะเย็นสุดเลย
อืม อ๋อ
เวลาเราเติมเราก็จะเติมอยู่เอาแค่นั้นอ่ะไม่ไม่ต้องเติมแบบพอดีตามมาตรฐานนะ
ครับ
มันแล้วแต่รถแล้วแต่อุปกรณ์ไง
อ่า
เติมเอาแค่รู้สึกว่ามันเย็นที่สุดแล้วแค่จุดนั้นก็พอ
ใช่ เติมเยอะก็ไม่มีไม่มีค่าทำให้เย็น
ที่เราเติมบางที บางคนเนี่ยดูกระจกดูไดเออร์ใช่ไหมบางทีใสใสก็จริงแต่แอร์ไม่เย็น
อ
แต่ปล่อยแบืบฟองเยอะๆเนี่ย
ม
เย็น
เย็น
มันแล้วแต่วาล์วที่มันติดอยู่กับรถอ่ะแล้วก็แต่สภาพแผงสภาพคอมอ่ะ
ครับ
พวกนี้จะไม่ตายตัวหรอก
อู้
อู้ อู้เล่นอะไรกันนะควันท่วม
ใส่ สตาร์ทคันขาวทีนี่
ยุงยุงยุงแบบยุงตื่นเนี่ย
ช่างเก่งทำได้ไหม
ได้ครับ
ปั๊มอ่ะ
นะ
ตั้งปั๊ม
เฮ้ย โง่ไง
<laughs> นี่ปั๊มมันอ่อนไปหน่อย
อย่างนี้ต้องช่างโม่นะครับเฉพาะทาง
<laughs>
อย่าไปเก่งทุกอย่างเก่งทุกอย่างมันไปไม่รอด <laughs> เอาเอาไอ้ช่างเฉพาะทางเขามาทำเลย
เก่งทุกอย่างไปไม่รอด
หมดยังของนั่นน่ะ
ดังสุภาษิตที่เขาว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
เอาตัวไม่รอด
นะ
ไม่ มันอยู่ที่คนขยันด้วยแหละ
เอาดิเอาตัวไม่รอดไงว่าตัวใหญ่
<laughs> เอาเอาเอา
ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ อย่าไปทำบาปคันขาวข้างหลังเด้อกระบะยิ่งบุบอยู่แล้ว
โอ้เราน้อยมาแล้วนน เป็นยังไงเนาะ ครบหรือยัง
ไอ้เอาอีกของหนึ่ง
โอนบักเต็มก็มา ขอบคุณพี่เก่งมากครับที่มา ดูแลให้ นี่ครับยังมีความผิดอยู่นะครับคนนี้ครับ ยังมีความผิดอยู่
จะมาลงอะไรผมขอโทษครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ครับ ไม่ยกโทษให้ครับ
ผมขอโทษด้วยครับที่ขับรถเปื้อนแล้วให้เสียติ้นล้างเองนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ยเป็นผมผมไม่ขอโทษหรอก
ทำไม
ต้องไปบอกการทางเลยทางทางชนบทมันไม่ดี
เดี๋ยวเย็นนี้เราจะกิน
อ๋อนี่ไอ้ไอ้นั่นมันล้าวเหรอ
อะไรครับ
ฮะ
ไหน
ใช่ป่ะหรือว่าตาผมเสีย
ไม่ใช่
นั่นน่ะ
มันจะล้าวอะไรตรงนั้น
นั่นน่ะ ไม่รู้
ไม่
บอแมน
นั่นน่ะ
ไอ้นี่ที่เขาไอ้นั่นมั้ง
เหรอใช่เหรอ
ไม่ใช่
เราคุยหยอกเล่นนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กับจานชาย ไม่พี่ถ้ามันล้าวมันจะล้าวนี่ จะล้าวตามน็อตนี่
ก็นั่นน่ะดิ
ครับอันนี้ไม่ใช่ล้าว
ตาหาเรื่อง
เสร็จแล้วบ่
พอครับ
เป็นไร
เพื่อนก็จะไปไหนไปน้ำหรอกกันแรงดีมัดมือแหละ
ฮะ
อีกประมาณ เขาอีกประมาณ สูงกว่าทางทางอ่ะ
ได้กี่เที่ยวแล้ว
ได้คนละเจ็ดเจ็ดเที่ยว
ฮะ
เป็ด
ได้คนละเจ็ดเที่ยวสิบสี่เที่ยว
เจ็ดเที่ยว สิบสี่ อีกประมาณกี่เที่ยวล่ะ
น่าจะประมาณคนละสิบเที่ยวอยู่แล้วมั้ง
นี่ บอกบอกเที่ยวเขายัง
เขาเขาจดอยู่ตรงนั้นแหละ
ถูกไหม ถูกไหม
เขาเขานั่งขีดตรงนั้นผมไม่ได้ถาม
เอา ตรงกันไหมล่ะ ไม่ถามเนาะ
เขานั่งขีดนั้น
เดี๋ยวก็ไม่ตรงกันนี่หรอก
เรา เราก็บอกเขาว่า
นั่นแหละ
เออเราบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาวิ่งให้อีกแต่ก็สายๆหน่อย
นั่นแหละ
ไม่
อืม
ไม่ไปหรอกไปทำไมเสียเวลา
นี่ ไม่ไปแล้วทำไงเขาจะมีคอนเทนต์สร้างกันน่ะ
เอ๊ะเธอดิ คือคนดาวอย่างนี้
โอ้มีคนเดียว
โอ้ยเขาไปด่าได้ไงเนาะ
เอ้ย
ตั้งชื่อคลิปแต่ละคลิปนี่ไม่ได้เข้าบ้านหรอก เฮ้ยเอง ตั้งชื่อคลิปแต่ละคลิปผมไม่ได้เข้าบ้านหรอก
ลงจากรถแป๊บเดียวขึ้นมาหน้ารถเห็นคุยฮัลโหล
โอ้มืดมาแล้วบอยเอ้ย
ฮะ
มืดมาแล้วพุ่น
ไม่ตกแล้ว
แต่ว่าบ่อน้ำตกวิ่งได้ไปดูรังอ่ะ
ไหน
นี่บ่อเนี่ยที่เราไป
มันเป็นลูกรัง
เออ
วิ่งได้อยู่
เขาหยุดแล้วบ่
ฮะ
เขาหยุดแล้ว
ก็ห้าโมง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ อาจารย์กบไอ้กบขับไหม
ที่มันสักสักลายอ่ะ
ไม่ใช่
เออกบ
เต็มตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้วนอ้วน ไม่ใช่ไง
อ้วนๆหน่อย
ฮะ
เอออ้วนอ้วนใช่
สักลาย
ใช่ไหม
เออ
กบ
ขี่มอเตอร์ไซค์
เออมอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆที่สักลายแขนเนี่ย
สักเต็มเลยแหละต้องคอเลยแขนเลย
เออ
น่าจะกบแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่พร้อมๆบ่
แต่ ไม่พร้อมแล้วอ้วน
เออถ้าอ้วนไอ้กบ
เห็นมีอาขนมอะไรน้ำอะไรมาส่ง
ไม่ใช่เหรอ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่พูดไทยเนี่ย
ลูก ลูกเขยตะนวมนะลูกนวมอ่ะใครร้านหรืออะไรเนี่ยร้านเขยหรืออะไรนะ
ใช่ไหม
ครับ
ยัง
เอ๊ะมันใช่ได้ไหน
ยังยังไม่ได้เป๊กเลย
แล้วนั่นพี่เล้งนะเอ้ยพี่เก่งสวัสดีพี่เก่งนะรู้จักไหม
สวัสดีครับ
รู้จักไหม เอ้ยรู้จักพี่เก่งไหม
รู้จักไหมนี่รู้จักไหม
รู้จัก
เฮ้ยใช่เหรอ
อันนี้เอาเอาเอาใส่ข้างในเนี่ยประตูอ่ะ
รถตู้
รถตู้
พี่ แล้วอันเก่าอ่ะอันเก่าพี่เก่งเอาเอากลับไปใส่รถยกขึ้นเหรอ
ก็ พี่เก่งแกเอาอันนี้มาให้แล้วถอดอันนั้นแกก็เอานั้นไป
แล้ว แกเอา โอแกเอานั้นไปใช่ไหมพี่
เปลี่ยนกัน
ใช่ใช่ใช่อ๋อ
อ่าใช่
ก็แกเอามาสี่แกเอากลับแปดไง
นั่นแหละ
ถูกแล้ว
เออ เทิร์นกันไง
ยอมแบกกลับ
<laughs>
พี่สวัสดีครับ ผมมันไม่ผมไม่ค่อยทำเลย เก่งผมไม่ค่อยทำเลย
อะไรไม่ขับก็แค่ไม่ได้นอนทั้งวัน
แอร์รถผมอ่ะ
นี่ครับระหว่างตอนนี้เราจะให้พี่เก่ง
เฮ้โดนสียัง โดนสี
ไม่โดนโอ้โห
วันนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้คุมเลยกลัวโดนสี
โดนได้ไง
อะไร
บ้านโดนสีทาบ้าน
โอ้พี่ ไม่โดนหรอก
ปีอะไรนี่ ไหน ปีไหน
นี่ปีอะไรปียี่สิบนี่เหรอ ปีแล้วเลย นี่ มันใส่ไว้ด้านไหน
ไม่ใช่สิบเก้า
เก้าอ่ะ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อก็หลังแล้วก่อนก่อนรถใจนี่ใช่ไหม
ครับ เปลี่ยนตอนที่รถชนอ่ะ ก่อนรถชนนิดหน่อยเดือนหนึ่ง โดนชนอ่ะ
ลายแล้ววันผลิตอยู่ฝั่งไหนวะไม่ใช่ฝ่ายใส่แม่งหลัง
มันใหญ่ไหมนี่
แอบมาข้างหลัง
นี่พศผลิตมันเนี่ย
เออ
ยี่สิบเออ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเองนี่ว่า
ผมว่าจำได้ยี่สิบ
พอๆกันนี่นี่ พอกันกับยางที่พี่เก่งเอามาเลย
ใช่พี่ ห้าพันหรอ
โอ้ย
นี่พี่ กล่อง
ห้าพันมันเยอะไป
กล่องมันซ่อมได้เหรอพี่เก่ง กล่องเนี่ย รถนี้โคตรเดิมเลยอะ
อะไร
กล่อง
อะไรอ่ะ
เนี่ย
อ๋อต่อได้แต่ถ้าเขาต่องั้นแล้วเราก็ใช้งั้นก็ได้
นี่กล่องอะไร
ไอไอที่เขาต่อให้ใหม่มันตัดเร็วมากเลย
ใช่มันตัดเร็วมันร้อนก็ตัดเร็ว
ผมต้องผมต้องบิดกุญแจสี่รอบอะ
อืม
อะไร
มันถึงจะร้อนตัวเผาอะ
หัวเผากล่องกล่องคุมหัวเผา
แต่ถ้าของมันอะ นานอยู่กว่าจะตัดสองรอบแจ๋วเลย
เดี๋ยวกลับไปซ่อม แต่ผมจำได้ว่าที่บ้านผมมีอยู่มันจะเหมือนเมตี้
โคตรเดิมเลย
เหมือนเหมือนแบบเดียวกับเมตี้
เหมือนเหมือนกันเลยครับ
อืม
ไมตี้เหมือนกันถ้าไอไอไอตัวไอไพ่ใหญ่อะ
ตัวนี้รู้สึกมันจะใช้กับรอบเครื่องด้วยมั้ง
พี่เก่ง
นี่นะ
อืมพอรอบเครื่องมันสตาร์ทปุ๊บมันจะตัด
ทีนี้ไอเนี้ยมันเผาประมาณรอบหนึ่ง
อืม
ตาติดเลยอันเก่ามันนะ
ใช่
แต่อันนี้
แต่แต่ตอนไปอยู่บ้านน่ะไปทำบ้านผมไม่เคยเผาเลยตาตึงตาตึงก็ติดอ่ะ
อืมไม่ติดหรอก
นี่มันอืดอืดเหรอ
มันไม่อืดๆหรอกมันสตาร์ทอยู่แต่มันไม่ติด
อ๋อมันไม่ติด
มันจิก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 
ครับจิ๊ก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 อย่างนั้นแหละ
แต่มันไม่ติดอ่ะ เออ
แต่ถ้าเผาหัวปุ๊บติดถึงเลย
เนี่ยสูบเนี่ยน่าจะมีปัญหา
ตับเลิกแล้ว
เออหัวฉีดอะ
นี่
มันลั่นมันเป๊ะเป๊ะเป้ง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 
อืมอืมใช่
เนี่ยแต่แต่ถ้ามือจับเงียบเลยนะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเรามาจับเลย เวลาเวลาเราเคาะเงี้ยมันมันตึ้งดึงดึงมันเด้งได้
อืม
ผมจับเนี่ยเงียบเลย มันต้องเอาอะไรมารัดอ่ะ ต้องรัดอะมันถึงจะเงียบ พอจับปุ๊บเงียบเลย
อ๋อ
จับมัดเนี่ยเงียบ
ครับ
แต่พอเราปล่อยปุ๊บปิ้ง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 
อ๋อ มันไม่มีอะไรรัดเนาะ
ใช่ มันเหมือนเขาเปลี่ยนแป๊บมาแป๊บเส้นหนึ่งอ่ะมันไม่มันไม่มันมันเหมือนว่าเขาดัดมา
อืม
เจ้าของเดิม
ใช่ดิพี่ นี่ ของเดิมมันต้องเข้านี้ดิ
ใช่
นี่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 
ใช่
นี่ไงที่หนีบมันน่ะ
อืม อันนั้นเขาเปลี่ยนมา
ตัวนี้ อืม
เขาน่าจะแบบมันน่าจะแบบขันแล้วแตกอ่ะ
อืม
ขันแล้วน้ำมันรั่ว
เพราะว่าตัวนี้ยังประกบกันเลยเนี่ย นี่
ใช่
สองอันนี่
เอามือจับมัดเงียบ
อืม
ต่อยรถด้วยป่ะ
เดี๋ยวจะรอดูว่าเย็นหรือไม่เย็นครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม พรุ่งนี้เจอกันสายบุญครับ สวัสดีครับ